ข้าแต่พระเจ้า ขอบคุณพระองค์ที่ได้ทรงไถ่ และได้ทรงสร้างชีวิตของเราขึ้นมาใหม่ทุกวัน ในขณะที่เรากำลังถูกสร้าง เราอาจถูกหลายสถานการณ์ยั่วยุอารมณ์ของเรา ให้อยู่นอกเหนือการควบคุม จนทำให้เกิดความเสียหายต่อเราเอง และคนรอบข้างอยู่บ่อยๆ ข้าแต่พระเจ้า ขอพระองค์ไถ่เราทั้งหลายออกจากอารมณ์ขุ่นมัว ช่วยเราที่จะไม่ถูกครอบงำด้วยความซึมเศร้า ความโกรธ ความกังวล ความอิจฉาริษยา ความกลัว หรือแม้กระทั่งการคิดฆ่าตัวตาย ขอพระองค์เป็นผู้ที่ปลดปล่อย และรักษาเราให้หาย ซ่อมแซมอารมณ์ของเราขึ้นมาใหม่ ให้เราเป็นไทเป็นอิสระในพระคุณของพระองค์ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน